มาจริงนี่โหดแน่เลยนะ หงแดงพร้อมเพิ่มข้อเสนอในการคว้าชูอามานี่มาร่วมทัพในครั้งนี้ บันทึกเกมเยือนนัดสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์ฐานะนายใหญ่ของ Liverpool ในครั้งนี้ อะไรยังไงเกิดอะไรกันขึ้นสื่อปูด Liverpool ยังคงตั้งสล็อตเป็นกุนซือคนใหม่ไม่ได้ในเวลานี้หรอกนะ อะไรยังไงครับเอเลียสกักโปไรเดอร์และก็อิงสเกิร์สโอร่วมแสดงในซีรีส์ The Race Road Table ใหม่ร่วมกับ Standard Chartered ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้ Liverpool กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากที่ทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือคนเก่งพร้อมด้วยทีมงานเตรียมที่จะอำลาหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่นักเตะหลายรายก็ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าอาจจะได้ย้ายทีมตลาดซัมเมอร์นี้ทั้งผู้เล่นที่จะหมดสัญญาอย่างทางด้านของทีเอโก อัลคันโตราโชเอล มาติฟหรือแม้แต่ตัวหลักอย่างทางด้านของ Mohamed Salah บรูดิอาส ดาวิน ดูเชส เฟอร์จิล ฟานไดก็มีข่าวผูกพันกับการย้ายทีมเป็นระยะทำให้ Liverpool นั้น เตรียมแผนที่จะเสริมทัพเพื่อจะเข้าสู่ยุคใหม่ในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าทาง Liverpool เนี่ยพร้อมเพิ่มข้อเสนอในการที่จะคว้าตัวโอเรเลียง ชูอามานี่เป็น 69 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,174 ล้านบาทหลังจากที่เคยอยากได้ตัวตั้งแต่สมัยอยู่กับทางด้านของโมนาโกก่อนจะย้ายมายังด้านของ Real Madrid ในปี 2022 ในครั้งนี้แหล่งข่าวบอกอีกว่าทางด้านของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ยังเป็นประเด็นหลักในวาระการประชุมของสโมสรและก็น่าจะเอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้นหลังเข้าสู่ในยุคการเปลี่ยนผ่านในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งอาร์เน่ สล็อตเองกำลังจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในครั้งนี้อย่างไรก็ตาม Liverpool ต้องรอดูต่อไปนะว่าทางด้านของ Real Madrid นั้นทางกุนซือคาร์โล อันเชล็อตติจะยอมปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่โดยทางด้านของโอเรเลียง ชูอามานีในวัย 24 ปียังคงเหลือสัญญาจนถึงปี 2028 ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงทางด้านของเจเก้น คล็อปป์โค้ชชาวเยอรมันของ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำทีมลงเล่นในเกมเยือนนัดสุดท้ายนัดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยการบุกไปเสมอแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์ค 3-3 แบบน่าเสียดายนะครับเกมนัดนี้เป็นเกมเยือนนัดสุดท้ายของ Liverpool ในช่วงซีซั่นนี้และก็ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายของเจเก้น คล็อปป์ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่ได้มีผลต่ออันดับในตารางคะแนนแล้วเนื่องจากว่าหงส์แดง Liverpool จะคว้าอันดับ 3 ไปครองส่วนวิลล่าเองก็ไม่น่าจะพลาดอันดับ 4 ในครั้งนี้ในเกมนี้ Liverpool น่าจะเก็บ 3 แต้มแบบสบายๆแต่พวกเขายังแสดงให้เห็นมาถึงความผิดพลาดส่วนบุคคลช่วงท้ายเกมจนโดนเจ้าบ้านตามตีเสมอได้สำเร็จและแน่นอนนะว่ามันอาจจะสร้างความกังวลใจให้กับทางด้านของสาวกเดอะค็อปบางส่วนก็เป็นได้ซึ่งแน่นอนว่า Liverpool เวอร์ชั่น 0 ยังคงต้องพัฒนาต่อไปอย่างที่คล็อปเคยบอกเอาไว้แม้ว่าตัวของเขาเองจะอำลาทีมไปแล้วก็ตามทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสมาธิของนักเตะและก็ความสม่ำเสมอที่ต้องปรับปรุงหากไม่อยากจะจบผลลงด้วยผลลัพธ์ที่น่าเสียดายในเกมนี้ขณะเดียวกันเองการเข้ามาของอาร์เน่ สล็อตโค้ชชาวฮอลแลนด์เองที่จะสานงานต่อจากด้านของเจอร์เก้น คล็อปนั้นหลายคนก็มองว่าจะเปลี่ยนแปลงสไตล์ของ Liverpool ไปจากเดิมซึ่งอาจจะทำให้หงส์แดง Liverpool นั้นไม่ต้องเพรสชิ่งดุดันแต่มีจังหวะการครองบอลและควบคุมเกมที่ดีมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ ประเด็นน่าสนใจก็คือว่าเกมนี้อเล็กแม็กอลิสเตอร์ที่กลายเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพล มากที่สุดของ Liverpool ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นมาจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายกลับฟอร์มหลุดอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะหลังจากที่วันนี้ทำพลาดจนวิลล่ายิงไล่ตามตีเสมออย่างไรก็ตาม Liverpool เองไม่ควรที่จะกังวลใดๆเลยกับฟอร์มการเล่นของกองกลางชาวเจนไตในเกมนี้เพราะสิ่งที่เขาทำมาตลอดทั้งฤดูกาลนั้นมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วและปีหน้าก็ขึ้นอยู่กับกุนซือคนใหม่แล้วว่าจะทำให้ดาวเตะช้าฟ้าขาวรายนี้ยกระดับฝีเท้าไปได้ไกลมากกว่านี้ในครั้งนี้หรือไม่ในส่วนของผู้เล่นสายเลือดใหม่อย่างฮาวิเอเรียชและก็จาเรลคอนซาก็ยังคงพอจะมีแววโดยรายแรกมีส่วนกับเกมตลอดและยังทำไปอีก1แอสซิสต์ส่วนรายหลังยังคงแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้โดยผลงานที่น่าประทับใจของเอเรียชให้เขาเบียดรุ่นพี่อย่างทางด้านของเคอร์ติสโจนโดมินิกโซบ็อกไซไปเป็นตัวสำรองขณะที่คอนซ่าเองก็ได้เป็นตัวเลือกนะฮะยืนคู่กันด้านของเฟอร์จิลฟานไดก่อนที่ทางด้านของเจลโกเมสและก็อิบราฮิมาโกนาเต้หลังจบเกมนี้ครอปเนี่ยกำลังนับถอยหลังกับการทำงานกับ Liverpool เป็นเกมสุดท้ายแล้วโดยในเกมหน้าโค้ชเลือดเบียร์วัย 56 ปี จะพาพลพรรคหงแดงเปิดรังแอนฟิลด์รอรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในนัดสุดท้ายสัปดาห์หน้าไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร Liverpool ก็ยังจบลงด้วยอันดับที่ 3 พร้อมกับแชมป์คาราบาวคัพเพื่อจะเป็นการส่งท้ายครบกับการทำงานตลอด 9 ปีที่ผ่านมาและมันคงจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลายในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เอาเรื่องยังไงอาร์เน่ สล็อตเตรียมที่จะเข้ามารับงานกุนซือคนใหม่ของ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จนถึงตอนนี้เองก็ยังติดปัญหาบางประการที่ทำให้การประกาศอย่างเป็นทางการต้องล่าช้าออกไปโดยกุนซือในวัย 45 ปีรายนี้เปิดเผยกับสื่อเนเธอร์แลนด์เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้การประกาศแต่งตั้งของเขาในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ Liverpool ยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องล่าช้าแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถตกลงเรื่องของค่าชดเชยและค่าเหนื่อยกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามทีตามการรายงานจากทางด้านของ Liverpool เอโคผมยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้ในตอนนี้แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของผมที่ตกลงกันไว้แล้วแต่อย่างใด มันมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ยังไม่ได้มีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในเวลานี้แต่ไม่ต้องกังวลใจไปมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนผมรู้นะว่าผมพูดเรื่องนี้ทุกครั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าผมก็คาดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ของบางอย่างต้องใช้เวลามันสักหน่อยนะโดยการเปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้การประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นล่าช้าเนื่องจากว่าสล็อตเนี่ยต้องการดึงทีมงานเข้ามาเพิ่มเติมอีก2รายทำให้ Liverpool ต้องจ่ายเงินเพิ่มเป็นจำนวน2ล้านปอนด์นั่นเองนะครับ เอาละยังไงงานนี้กลุ่มสมาชิกของผู้จัดการทีมและก็นักเตะทางด้านของ Liverpool ได้พูดคุยถึงช่วงเวลาโปรดบทเรียนอันยิ่งใหญ่และก็คำแนะนำที่ดีที่สุดนะฮะในซีรีส์ในชุดแรก The Red Roundtable ซึ่งผลิตโดย Standard Chartered พันธมิตรหลักของสโมสร Liverpool ฉากหลังที่วางไว้เป็น ห้องโถงเซนต์จอห์นในเมือง Liverpool โดยทางด้านของเจเกนคอปเองจะร่วมกับทางด้านของผู้จัดการทีมไปส์ไรเดอร์นะฮะอาริก อิงสเกิลโทฟผู้ในการอะคาเดมี่และก็นักเตะอย่างทางด้านของฮาวิเอเรียชและโคดี้กักโปร่วมพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดในการสนทนาที่ต้องจับตามองสำหรับกองเชียร์เมื่อครอปถูกถามถึงช่วงเวลาที่เขาชื่นชอบกล่าวเลยนะว่าบาร์เซโลนาในปี 2019 มันยากที่จะแทนที่เพราะมันไม่มีทางและเราเองก็ทำมันได้อยู่ดี มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสิ่งที่เป็นไปได้ในวงการฟุตบอลมันไม่ได้หมายความว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแต่มันเป็นไปได้และนั่นก็เพียงพอแล้วจริงๆนะที่รู้นะว่าโอกาสมุมนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ฟุตบอลที่น่าหัวเราะพอสมควรผมเคยเห็นมาแล้วในครั้งนี้ในขณะเดียวกันเองนั้นไรเดอร์ก็ได้เปิดเผยความสุขของเขาในการทำงานเคียงข้างผู้จัดการทีมที่เปลี่ยนแปลงสโมสรและก็กำลังทิ้งมรดกไว้เบื้องหลังเอเลียตเนี่ยและก็คักโปเนี่ยพูดถึงการพัฒนาการของพวกเขาตั้งแต่เด็กไปจนถึงเป็นนักเตะระดับท็อปและก็อิงเกิลโทฟก็ยอมรับความประหลาดใจของพวกเขาที่มีผู้เล่นอะคาเดมี่เพิ่มขึ้นอย่างมากจนกลายเป็นทีมชุดใหญ่ซีรีส์นี้เน้นไปที่ทีมของการสนับสนุนศักยภาพความยืดหยุ่นความทะเยอทะยานและก็การทิ้งมรดกไว้และจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าทึ่งภายในเกม เขากลับมาแล้วโจเอล มาติฟกองหลังชาวแคเมรูนกำลังฟื้นฟูร่างกายด้วยดีล่าสุดเนี่ยกลับมาวิ่งจ็อกกิ้งที่สนามด้านนอกศูนย์ฝึกซ้อมแอคซ่าได้เป็นครั้งแรกแล้วโดยนับตั้งแต่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วมาติฟได้รับอาการบาดเจ็บหนักในเกมที่ Liverpool เฉือนเอาชนะฟูแล่มไป 4-3 เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมอาการบาดเจ็บทำให้ดาวเตะรายนี้แทบจะหมดสิทธิ์กลับมาลงสนามให้กับทาง Liverpool ในฤดูกาลนี้ล่าสุดนั้นมีข่าวดีขึ้นมาหน่อยเมื่อมีภาพมาติฟกลับมาฝึกซ้อมที่ด้านนอกศูนย์ฝึกได้เป็นที่เรียบร้อยโดยเริ่มต้นจากการวิ่งจ็อกกิ้งซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการเป็นนักเตะที่จะกลับมามีส่วนร่วมกับการซ้อมแบบปกติในไม่ช้า นอกจากนี้การวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆแล้วในการซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายังมีภาพของมาติฟลงซ้อมกับฟุตบอลด้วยและก็เป็นการแยกซ้อมอยู่นะแต่ไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนๆในครั้งนี้อย่างไรก็ตามแม้การฟื้นฟูร่างกายของมาติฟเป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็ยังคงเป็นไปได้ยากที่เจ้าตัวนั้นจะกลับมาลงสนามให้กับ Liverpool ในฤดูกาลนี้เพราะเหลือโปรแกรมเตะอีกเพียงแค่2นัดเท่านั้นขณะเดียวกันสัญญาของมาติฟกับ Liverpool เองนั้นก็กำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆคนครับ